สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เว้าจากันสำหรับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ปี หกเจ็ด ขอให้ผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคนทุกๆท่านเด้อนะครับผมอ่าผมขอเป็นรางวัลที่สองก็ได้ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปเนาะอ่าอ่ะกะก่อนสิเว้าจากันไม่เครียดครับคลิปนี้นะครับ ไม่เครียด ผู้ใดกลับมาทำงานแหละครับ นี่ใครกลับมาทำงานแล้วบ้างนะครับ ผมก็บ่ฮู้จักวันหยุดเด้นะครับ เพราะ ผมก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดงานไป จนไม่รู้จักอะวันไหนเป็นวันหยุดราชการวันไหนเป็นฮู้จักแต่เสาร์อาทิตย์ฮู้จักหยังวะติถนนมันโล่งเออก็เลยฮู้แค่นั้นแหละนะครับ เทศกาลเนี่ยไหนหยุดชดเชยไม่หยุดชดเชยไม่รู้เลยครับ จนกว่าจะถึงวันนั้นแล้วไม่เปิดปฏิทินดูนะครับ ผู้ใดนะครับ อยู่บนท้องถนนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับถ้าง่วงก็พักเนาะเมื่อวานนี่อัปเดตกันคู่คู่กานะครับ เกือบลงข้างทางนะครับ เกือบเกือบลงข้างทางวูบนะครับ หลับในนี่แหละผมบอกเสมอได้พี่น้องนะครับ จอดนะครับ ไม่มีใครไม่ง่วงหรอกครับนะครับ เครื่องยนต์มันยังต้องจอดพักเลยนะครับ ยังต้องเติมน้ำมันนะครับ คนเรานี่ง่วงต้องพักครับ คือจังผมนี่ผมก็สนใจเด้ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจะหลับ หรือง่วงจริงๆง่วงจนแบบเลื่อมตาบ่ขึ้นเนี่ย คือมันสิวูบนี่จอดเลย ผมก็สนใจไผสีดาผมก็สร้าง ใครจะว่ายังไงผมก็ตามแต่ คือมันเอาคืนไม่ได้ครับ มันเอาคืนไม่ได้จริงๆนะครับ เรื่องเหล่านี้เห็นบอกก่อนอันนี้กันป๋อมแปม เห็นไหมครับ คือมันแค่เว็บแป๊บแป๊บเดียวเองนะครับพอรถมันวิ่งตลอด พอเราวูบลงไปเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยถึงแล้วนะฉะนั้นนี่เรื่องแนวนี้เนี่ย ถ้าง่วงเนี่ยนอนเลยครับ จอดงั้นก็ล้างนงล้างหน้า งีบสักห้านาทีสิบห้านาทีพอดี ถ้าเกินนั้นมันจะทำให้เราจมลงไปนะครับ ร่างกายเรามันจะ อ่าเขาเรียกว่า มันจะมันจะซัดดาว อืม ถ้าประมาณสักไม่เกินสิบห้านาทีเนี่ยมันจะรีเซ็ตนะครับมันจะเริ่มใหม่ได้ มันก็จะฟึบขึ้นมาได้นะครับ มันก็จะกระปี้กระเป๋าหน่อย อย่าฝืนเด็ดขาดนะครับ ผู้ใดสิว่าจังได๋ก็สร้างผู้ใดนั่งมานำเฮาหรือว่าผู้ใดสิท่านะครับก็ให้เพิ่นท่าไปซะก่อน ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันเอาคืนไม่ได้จริงๆครับ อ่า เหมือนกับการใช้ปืนนะครับ ให้พึงเรียกว่าปืนมีลูกกระสุนอยู่เสมอนะครับ ถ้ามันปุ้งออกไปแล้ว คุณจะไปจับยัดลูกเข้ามาไม่ได้นะครับ มันหลุดออกไปแล้วมันก็คือไปเลยนะ ถ้าเปี้ยงเข้าไปแล้วก็คือเปี้ยงเลยนะครับ ฉะนั้นชีวิตของเราใช้อยู่บนความไม่ประมาท นะครับสำหรับบนท้องถนนนะครับผู้ใดฮอดไสแล้วรายงานมาพี่น้องครับเป็นกำลังใจกันเว้าจานี่ก็ถือว่าเว้าจาเป็นหมู่กันนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรมากมายนะครับไม่มีเรื่องสำคัญสำคัญที่มาเว้าสู่กันฟังนะครับนะ กะ ออกฮอดข่าวเนาะสำหรับน้องอิงที่ พอโจจัดนะครับจัดเป็นโชว์อุงอิงสตอรี่ อี พี สองนะครับนั่นก็มีฉากนะครับฉากหนึ่งในการอ่า ล้วงไหนะครับที่เขามาจากเหตุการณ์จริงนะครับย้ำว่า คือการแสดงอยู่บนเวทีนะครับมีการ ล้วงลูกปิงปอง นะครับในหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งก็สมมุติเป็นไหเป็นบ่ล่ะนะครับ กี่วันน่ะจัดกี่วันน่ะ อ่า ก็คือจับขึ้นมามันก็ไม่ตรงกัน ใช่ไหมครับอันนี้ต้องเข้าใจนะอันนี้คือการแสดงเลยก็จะรู้ชัดเจนนะครับไม่จงใจว่าจะนั่นนี่แต่ว่า ล่าสุดเนี่ย นะครับล่าสุดที่จับลูกปิงปองเนี่ย นะครับออกข่าวไทยรัฐเพิ่นเอาอันล่าสุดออกข่าวเนาะอันนี้ก็ขออนุญาตเอ่ยถึงนะครับข่าวไทยรัฐนะครับเป็นข่าวบันเทิงเนาะนะครับหนึ่งหนึ่งสี่นะท่านนะครับ หนึ่งหนึ่งสี่กับหกเจ็ด นะครับเลขหนึ่งมันซ้ำกันหนึ่งสี่หกเจ็ดท่านก็ก็ จับจุ่มใช่กัน เออหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่หกสี่เจ็ดนะครับหกเจ็ด อ่า จับจุ่มใช่กันไหม เนาะไม่บ่ล่ะ กันนั่นแหละครับพี่น้องครับจังไดกะที่ว่าหนึ่งสี่นี่ตรงกับบ้านเลขที่อีหลาเด้ แต่ก่อนน่ะแต่ก่อน นะครับแต่ก่อน แล้วหนึ่งหกที่เป็นนี่นะครับหนึ่งหกก็ดี ใช่ไหมหนึ่งหกก็หนึ่งเก้าบ้านเลขที่อีหลา นะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ยมืออื่น มืออื่นในมือผมสิไป บอสโจแล้วนะครับ จะไป ช่วยงานบอสโจแล้วนะครับ กา ซอยเล่าในหลายๆเรื่องในในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับพี่น้องครับ เพื่อที่ให้ มอบความสุขความบันเทิง กับพ่อแม่พี่น้อง เอ เอฟ ซี นะครับผมเคยคิดมาเสมอเนี่ยคิดมาก่อนเสมอก่อนน้องอิงแหละ นะครับก่อนที่น้องอิงจะมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมกล้าบอกได้เต็มปากเลยว่าผมมีความคิดว่า เราเนี่ยนะครับเบิ่งคนอื่นเฮ็ดคลิปเฮาเป็นหยังเฮาคือหัวนะครับย้ำว่ามันเป็นความคิดส่วนบุคคลนะคนเราก็จะคิดไม่เหมือนกัน คนเฮาเป็นหยังคือหัวได้เป็นเป็นหยังคือเฮ็ดให้เฮาหัวได้เป็นหยังคือเฮ็ดให้เฮายิ้มได้ทำไมถึงทำให้เราโศกเศร้าทำไมถึงทำให้เรานะครับ อ่าเขาเรียกว่ามีรวมร่วมไปกับคลิปนั้นๆทั้งๆที่เป็นการแสดง ทั้งๆที่เป็นคอนเทนต์นะครับผมเบิ่งแล้วนะครับผมคิด ผมคิดทะลุคอนเทนต์เออผมคิดไปว่าเขาคิดยังไงเอ๊ะเขาทำแบบเนี้ย เขาเขาทำยังไงเขาถึงจะ ออกมาได้ในแต่ละคลิปในแต่ละผลงานเขาทำยังไงเขาวางกล้องยังไงเขาคิดเป็นยังไงนะครับพี่น้องต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจว่าคลิปบางคลิปนะครับคอนเทนต์บางคอนเทนต์เนี่ยบางคนตามไม่ทันจริงๆนะ คือพี่น้องบางคนนี่เบิ่งบ่เห็น เบิ่งบ่เห็นว่าเพิ่นต้องการสื่ออีหยังจนต้องดูวนๆวนๆอีกครั้งและจนต้องไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า นะครับ มันสิเฮ็ดให้เฮาใส่ความคิดมันจะทำให้เรามีความคิดที่ปราดเปรื่องขึ้น เชื่อผมสิครับไม่ใช่ว่ามองปุ๊บเราขำปั๊บ อ่ามันมีแน่นอนครับไอ้ที่มองปุ๊บเราขำปั๊บเนี่ยก็คือมันจะเป็นมุกหรือว่าคอนเทนต์ที่ธรรมดาธรรมดาแต่ถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ลึก ลึกลงไปหน่อยเนี่ยมันจะทำให้คนที่ดูเนี่ยดูหนึ่งถ้าเราไม่เข้าใจเราจะทำยังไงดูซ้ำ ดูซ้ำแล้วเราไม่เข้าใจเราทำไงเราไปอ่านคอมเมนต์มันเกิดการเรียนรู้ครับ มันเกิดพัฒนาการของสมองคนเราถ้าไม่ใช้สมองมากนะครับสมองฝ่อ นะครับยิ่งอายุเยอะนะครับสมองเขาเซลล์สมองเราก็ยิ่งจะฝ่อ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 ไปเรื่อยจริงหรือไม่ครับจริง แต่ถ้าเราใช้สมองเรามันยิ่งเขาเรียกว่ารอยหยักมันยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับความคิดเขามันก็จะเริ่มสร้างสรรค์ขึ้นริเริ่มขึ้นเอ๊ะเราคิดยังไงทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ก็เหมือนกับที่ผมคิดนี่แหละครับผมคิดจังซี่มาตลอดเลย ผมถึงตามตามดูบอสโจเวลาเราไปเฮ็ดคอนเทนต์ นะครับคอนเทนต์นั่นนี่สมัยแต่ก่อนนะครับมันก็จะมีคอนเทนต์ฝืดบ้าง อ่ามุกไม่ฮาพาแป๊ก มุกไม่ฮาพาเครียดมันมีแน่นอนนะครับอาจจะไม่ถูกใจใครแต่ เข้าไปอ่านคอมเมนต์อ๋อมันต้องการสื่อแบบนี้นี่เองพอเรารู้ปุ๊บ อ้าวกลายเป็นเออว่ะ ฮาเกยกลายมาเป็น ความบันเทิงเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ผมเคยคิดอย่างหนึ่งนะครับว่าพี่น้องครับคนเราเนี่ยชีวิตเนาะ แรกๆไม่อยากจะเรียนเป็นหนังคือบ่อยากสิเรียนหนังสือ โอ้ยใส่แรงงานน่ะก็ได้เฮ็ดหลายได้หลายใช้แรงงานอย่างเดียวไม่ได้ใช้ความคิดเท่าไหร่ นะแม่นบ่ล่ะ ไม่ได้ใช้การคิดวิเคราะห์เท่าไหร่ใช้แรงงานอย่างเดียวเพื่อที่จะแลกค่าตอบแทนในการดำรงชีวิตดำรงชีพ เฮ็ดจังซั่นก็ได้ พออายุเรามากขึ้นไผก็คิดเสื้อผมโหลดนะครับแต่สามสิบขึ้นนี่คิดโหลดละนะครับ อืม เฮ้ย ร่างกายเรามันไม่เหมือนแต่ก่อน มันจะไปทะลุบุ บุดุดันไม่ได้ นะครับจะไปใช้แรงงานปะทะใช้แรงงานมันบ่แมนครับ มันไม่ใช่ ฉะนั้นนะครับ หัดใช้นะครับความคิดในการ สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวเจ้าของนำให้ใช้ความคิดด้วยมีโอกาสเรียนอะไรเรียนนะครับจริงๆครับสามสิบขึ้นไปนี่โอ้โหเลยนะครับไผมีลูกลูกมีหลานบอกหลานส่งคลิปนี้ไปให้เพิ่นเบิ่งหรือนำเรื่องนี้ไปเว้าสู่ลูกสู่หลานฟัง นะครับมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับผมก็เจอกับตัวเองนี่แหละครับดีที่ผมยังมีการเรียนรู้บ้าง นะครับเออและผมก็มีความคิดแบบนั้นจริงๆนะครับว่าโอ้ยเฮาใส่แรงงานนะก็ได้ดอก แต่เมื่อจักจักมื้อหนึ่งอายุเฮามันมันเริ่มเข้าหลักสามเนี่ย เอาแค่หลักสามแค่นั้นนะครับ ดีไม่ดีบางคนแค่ยี่สิบห้าขึ้นเนี่ย ก็เริ่มแล้ว เลยเบญจเพสขึ้นมานี่ก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มทำงานเริ่มเหนื่อยเริ่มอะไรเริ่มขี้เกียจเริ่มคิดจะย้อนกลับว่ากูโอ้กูเรียนดีกว่ากูใส่ควรใส่สมองดีกว่า อ่าใส่สมองควบคู่กันไปดีกว่ามันจริงนะครับ อันนี้ก็ฝากนะครับเออมีเรื่องดีๆมาเว้าจ๋าสู่กันฟัง แล้วบ่ต้องห่วงครับพี่น้องว่าคลิปเรื่องราวที่ผมมานั่งพูดเนี่ยมันจะน้อยลง ผมอาจก็จะพูดเหมือนเดิมดีไม่ดีพูดเยอะกว่าเดิมนะครับการที่ผมไปชวนกันดีไม่ดีพูดเยอะกว่าเดิมแล้วพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะรู้ในหลาย ๆ เรื่องที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับแล้วพี่น้องอาจจะคิดออกไปด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันจริงนี่หว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้อย่างนี้แล้วผมก็จะเปลี่ยน location ใช่ไหมล่ะผมก็อาจจะไปพูดอยู่หลังเวทีพี่น้องอาจจะได้เบิ่งบรรยากาศเห็นบ่ผมก็เคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งเห็นไหมพี่น้องอาจจะได้เบิ่งบรรยากาศหน้าการหน้างานพร้อมเนี่ยมันก็จะต่างกันนะครับ มันก็ยิ่งจะดีกว่าเดิมไงนะครับ <laughs> มันสิเว้าได้หลายกว่าเก่าบางเทื่อตีสองตีสามตีสี่ซอยบอโจแล้วคิดงานนะครับสองคนดีกว่าหัวเดียวให้สองหัวดีกว่าหัวเดียว หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเฮาก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งครับว่าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เสพความสุขความบันเทิงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็จะมีคลิปบ้างสั้นบ้างยาวบ้าง นี่แล้วก็ลงไปแล้วครับพ่อโจสุดหล่อนะครับ หลาย take เหมือนกันนะครับ หลาย take เหมือนกันคิดซอยกันนะครับเนาะเพื่อความบันเทิงนะครับ ให้พี่น้องได้ม่วนในหัวกันเห็นแล้วก็แชร์ให้เล่านะครับ แชร์เป็นกำลังใจ เบิ่งเป็นกำลังใจนะครับพ่อมันไปถึงจุดจุดหนึ่งจุดที่บอกโอ้โหเฮาก็สิภูมิใจคอยก็ได้เบิ่งคลิปนี้คอยก็ได้เบิ่งคลิปนี้ แล้วตอนเนี้ยติดปากกันไหมครับ เห็นพ่อโจไปหลังเวทีพี่น้องมือนี้ถ้าผู้ใดไปงานนะอยู่ศรีสะเกษอำเภอพยุครับไปไปงาน ทักไปเลย สวัสดีจ้า สวัสดีครับพ่อโจสุดหล่อทักกันเลยนะครับ ได้ไวรัลอีกแล้วครับบอสพ่อโจสุดหล่อก่อนหน้านี้ครับหยังอีหยังครับอย่าซิดอย่าซิดได้คำพูดอย่าซิดจนผมบอกว่าตั้งเพลงเลยครับ แต่งเพลงเลย อย่าซิดอ่านะครับพ่อโจสุดหล่อเลยมาเลี้ยงผู้ใดไปหลังฮ้านครับพ่อโจสุดหล่อเอาคำนี้ไปเว้าเลยเออก็จะไปพิมพ์ในเฟซเล่าพ่อโจสุดหล่อเห็นเป็นไวรัลไปเลยเออมันอยู่ที่เราไงทุกคน มันอยู่ที่ เอฟ ซี แฟนคลับเฮาอ่าอยู่กับความบันเทิงครับเนาะขอบคุณทุกการรับชมรับฟังพี่น้องครับแหงบอกแหงยาวไปหนาดีผมไปไลฟ์สดนี่บ่ต่ำกว่าสองชั่วโมงเลยเนี่ยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวพบกันมื้ออื่นพี่น้องครับส่งกำลังใจผมนำเด้อ <laughs>